ได้ยินบ่นี่คนเว้าอิหยังได้ยินบ่
ได้ยิน
เข้าใจบ่ว่าข่อยเว้าอิหยังนี่เข้าใจชัดเจนบ่
เข้าใจ
ชัดคักบ่
ชัด
คันชัดละจื่อไว้ต่อไปนี่ต่อหน้าหมู่พวกในวงเหล้าวงยาอย่าสิไปกลืนอย่าสิไปยืนค้ำแอวล็อกจอกใส่เข้าใจบ่มันเป็นการเสียมารยาทของกุลสตรี เข้าใจแล้วรับทราบหรือยัง
รับทราบ
รับทราบแล้วก็ต้องปฏิบัติอย่างเคร่งครัดนับตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไป ให้เข้าใจว่าข่อยนี่ใหญ่ที่สุดในบ้านข่อยนี่เป็นอันดับหนึ่งที่สุดในโลกในชีวิตของเจ้าต้องมีเพียงข่อยเท่านั้นเป็นคนออกคำสั่ง ครับพี่น้องนะครับเป็นไงพี่น้องนะครับมันสิมีอยู่ช่วงหนึ่งที่พ่อใหญ่วาเบลอภาพแต่ว่าพี่น้องเนี่ยก็ยังฟังรู้เรื่องยังเข้าใจถึงคอนเทนต์ยังรู้ว่าพ่อใหญ่วาเนี่ยกำลังสื่อสารอีหยังกับยายเพ็ญยังรู้ว่าพ่อใหญ่วานี่กำลังกองจองกับยายเพ็ญแม่นบ่ นะครับพี่น้องพ่อใหญ่วากำลังสิบอกครีเอเตอร์มือใหม่ทุกคนนะครับเด้อ ว่านะครับทางด้านความสำคัญนะครับอันดับหนึ่งก็คือเสียงเดี๋ยวนะครับพ่อใหญ่วาสิฟังนะครับว่าให้ทุกคนได้ฮู้ว่าตอนนี้นี่ภาพชัดทุกคนสิฮู้ว่าพ่อใหญ่วากำลังเว้าถึงอีหยังพ่อใหญ่วาเว้าแบบนี้ว่า นะครับพี่น้องนะครับหลังจากที่นะครับทุกคนเห็นภาพชัดเมื่อกี้นี่ทุกคนฟังออกบ่ ว่าพ่อใหญ่วาเว้าอีหยัง นะครับ พ่อใหญ่วากำลัง <laughs> ยองทุกคนนะครับว่าทุกคนนี่เก่ง <laughs> หล่อสวยแม่นว่ายายเพ็ญนะ
แม่น
นั่นแหละครับ นะครับแล้วต่อไปนะครับ นอกเหนือจาก เสียงบ่มีเห็นแต่ปากยุบยับยุบยับแล้วฟังบ่รู้เรื่องเดี๋ยวพ่อใหญ่วาสิฟังนะครับเรื่องถ้าเกิดว่ามีเสียงรบกวนนะครับนอกจากสิบ่น่าสนใจยังเฮ็ดให้น่ารำคาญการปัดถิ่มก็สิสูงอีกนะครับ พี่น้องสังเกตบ่ครับตอนนี้สิมีเสียงรบกวนดังมากเลยนะครับเป็นเสียงลมนะครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บเวลาพี่น้องฟังแล้วนะครับก็สิรู้สึกเบื่อรู้สึกรำคาญและบ่น่าฟังบ่น่าสนใจเลยพี่น้อง ตอนนี้บ่มีเสียงลมเลยพี่น้องรู้สึกสบายหูขึ้นบ่ครับ รู้สึกว่าโอเคเป็นตาฟังขึ้นคุยรู้เรื่องขึ้น แล้วก็ภาพชัดเสียงชัดเว้าสื่อสารกันรู้เรื่องเว้าสื่อสารกันเข้าอกเข้าใจ นี่ก็คือนะครับนับ ก็คืออันดับหนึ่งก็คือเสียงชัดอันดับสองก็คือภาพชัดนะครับแต่ถ้าเกิดว่าภาพก็ชัดเสียงก็ชัดจะทำให้คอนเทนต์ของเราดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นจะทำให้คอนเทนต์ของเราน่าดูน่าชมยอดการโอกาสที่จะถูกปัดทิ้งน้อยลงและโอกาสที่นะครับคนดูจะดูคลิปของเราจบมีมากขึ้น จังไหนนะครับฝากติดตามนะครับความรู้ดีๆจากช่องพ่อใหญ่วานะครับอย่าลืมนะครับที่จะนำส่งต่อเรื่องราวดีๆให้เพื่อนๆของเราได้ฟังได้ชมกันแล้วก็อย่าลืมนะครับที่จะติดตามนะครับสำหรับช่องพ่อใหญ่วาเพื่อที่จะรับความรู้ใหม่ๆเนาะนะครับเอาสำหรับมื้อนี้เอาซ้ำนี้ซะก่อนบ๊ายบายครับ